สัตว์ตกใจหมด
มันโดดไปแดงสองแล้วมั้งพวกนั้น
เฮ้ยมันดักอยู่จุดโดด
หลังก็มา
พี่ต้องค้ำจุดโดดอ่ะถ้าจะไปอ่ะ
เฮ้ยหลังมาสองสามตัวเลย
เข้าบ้าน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 ก่อนเข้าบ้านก่อน ข้ามถนนมาแล้วพี่
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่ห้อง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
หมดแล้ว
จีซิกห้ากระบอกต่อ
อุ้ยมืดมืดมืดไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันว่าห้า
เข้าบ้านไว้
มาดู มืดอยู่กูมืดอยู่แป๊บปั๊มยาก่อน
ซิกห้าต่อเกาะสิบสามอะไรไม่รู้มันอะ
แลกอะไร
มาแล้วนะหลังบ้านแล้วนะ
แลกกับกอริลลากับเคไนท์อะไรแบบเนี้ย
ดักไว้นะเดี๋ยวพี่จะยิงนอนยิงเอานะ
โอเคพี่
เยอะนะหมูหยองรัตตี้กันดิ เยอะมากเสียงเดินเยอะมาก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แม่งยิงตีนมา
ตายหนึ่ง
แม่งยิงตีนพี่กับตายเด็กเว
บนหลังคาว่ะ
หลังคาได้ไง
เอาเสียงเราเดินด้วย
เจอหมูหยอง
มันมีประมาณกี่ตัววะ
พี่ได้ยิน
สามได้มั้ง
สามเสียงอ่ะ
ก็สามตัวที่มันวิ่งมาแหละ
เงียบ
อยู่หลังบ้านเนี่ย
อ๋อมีมาด้วย
เอพีดีก็มา
โดนละมึง
ใครมียามั่งวะพี่หมดแล้ววะ
ผม ผมใช้หมดเลยพี่เมื่อกี้โดนยิง
เออยาไม่มีเหมือนกันมี painkiller สองอัน
โอ้โหคนเยอะว่ะ
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะไม่เยอะ ออกออกประตูนู้นไหมล่ะพี่วิ่งชาร์จแม่งเลย
เอาไหมยาก็หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ออกจากเกมนะเว้ยไล่
เอาปะล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าออกไปยิงมันอะ
ยิงแม่ง เออจะเอาถ้าเอาเอาข้างนอกนะกูจะโดดออกไปข้างหน้าแล้วไปอ้อมไปยิงฝั่งนู้นให้
เออ
ดูจุดให้หน่อยมันอยู่ตรงไหน
พี่บีเอาไหมพี่
มันอยู่มันอยู่ข้างซ้ายซ้ายมือเราตัวหนึ่ง
หึ
หลังบ้านเนี่ย หลังบ้านตัวนึง
กับหลังบ้าน
ยิงหลัง มันยิงหลังเข้ามา
มันไม่ได้หรอพี่มันอยู่หลังบ้านท่านใจเย็น กลับเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
POND THE KING
ตายหนึ่ง
POND THE KING ว่ะ เอาว่ะ
ออกออกออกไปหน่อยพี่ออกไปหน่อยออกไปหน่อยปอน
มันอยู่ตรงไหนตรงไหน
หลังบ้านเร็ว
จะตายแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็ว
ตายตายตาย
เฮ้ย หมดไหม
ยิงยิงยิง
หมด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 
สวยสวย
เก็บของพี่เลย